สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวมี่อัพนะคะในช่วงบ่ายเนาะวันนี้เราก็จะมารายงานข่าวเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนาะมี่ก็ได้พูดไปแล้วคลิปหนึ่งทีนี้เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยมี่กะว่าจะพูดรวบยอดแต่ว่าคิดไปคิดมาแยกดีกว่านะเพราะคลิปนั้นก็ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเมืองส่วนคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปเกี่ยวกับการมุ้ง หลายๆคนคงจะสังเกตเห็นนะคะว่าคลิปก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงได้มีรูปของลิลลี่เหงียน เอ๊ะมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะก็เลยอยากที่จะมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็อยากจะแยกจะได้ไม่ปะปนกันระหว่างการเมืองกับการมุ้ง เราต้องขอลำเลิกก่อนเนอะว่าคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยทุกคนคงจะทราบเนอะว่าเขามีความร่ำรวยแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีคนพูดอะนะว่าเอ๊ะเขาทำงานทำการอะไรอะ ผู้หญิงคนนี้ประหลาดจังเลยอ่ะไม่เคยทำงานทำการไม่ ยังไม่ทราบเลยว่าอาชีพของเขาคืออะไรเพราะว่าเขาก็ประกาศตัวว่าเขาอยากจะเข้าวงการบันเทิงของประเทศไทย แต่ก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรที่เด่นชัดเป็นกอบเป็นกำ แต่กลับมีข่าวว่าเขาเนี่ยถูกคนนั้นคนนี้โกงเป็นหลักแบบ เยอะอะ อย่างคุณเอิร์กเนี่ยคือมีข่าวว่าโกงแบบระดับร้อยล้านเลยนะห้าสิบล้านบ้างสิบล้านบ้าง หลายคนเลยทีเดียวแล้วก็ในกรณีของคุณ ปอปาด้วยก็ยังคาราคาซังกันอยู่นะทำให้ฟ้องร้องกัน แล้วก็มีข่าวว่าจะโด่งดังมากกว่าคุณลูกหมีซึ่งเป็นตัว ต้นเรื่องซะด้วยซ้ำทีนี้มันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์นะเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้เขารวยมาจากไหนกันซึ่งคุณลิลลี่เหงียนก็พยายามที่จะอธิบายนะว่าเขาเนี่ยอธิบายมาหลายครั้งแล้วเลิกถามกันได้แล้วเขาบอกว่าเขาวาสนาดีก็คือมีสามีมาหลายคนแต่หลังจากที่เลิกลากันแล้วเนี่ยทุกคนดูแลเขาดีหมดเลยก็คือมีทรัพย์สินมีอสังหาให้เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกเนี่ยก็คือคุณลิลลี่เนี่ยเป็นคนโชคดี ว่า ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันนะก็ไม่มีใครที่แบบว่าดูแคลนหรือว่าไม่ให้ค่าใช้จ่ายไม่ให้ทรัพย์สินอะไรเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยร่ำรวยหมดเลยแล้วก็ดูแลในเรื่องของทรัพย์สินก็คือเหมือนกับว่าอาจจะแบ่งสินสมรสให้ด้วยตรงนี้คือสุดยอดเลยนะเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้แบ่งให้นิดหน่อยนะคือสังเกตไหมว่าเขากลายเป็นเศรษฐีนีเลยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวนะว่าเขาก็หมดตัวแล้วนะคือเงินทองอาจจะไม่เหลือแต่เขาเหลือในส่วนของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าพวกเพชรพลอยอะไรพวกนี้เขาก็ พยายามใจสู้นะว่าเขาก็จะขายพวกสิ่งของพวกนี้แล้วเอามาใช้ซึ่งเราก็มองว่าจริงๆนะมันไม่ค่อยยั่งยืนนะเพราะว่าต่อให้คุณมีเงินแบบเป็นร้อยเป็นพันล้านนะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ลักษณะแบบนี้สักวันนึงมันก็หมดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณคุณไม่ได้เติมอะแต่คุณมีแต่ขนออกไปทิ้งขนออกไปทิ้งเพราะฉะนั้นเราก็มีความเป็นห่วงอะเนาะแต่ว่าโอเคเขารวยเขาเป็นเศรษฐีนีเราก็อย่าไปพูดถึงละกันทีนี้กลับมาที่เรื่องเดิมนะคะว่า หลังจากที่มีข่าวคลึกโครมไปทั่วประเทศมีเรื่องกับดาราปอปลา ก็มีตัวละครที่เข้ามาแจมด้วยนั่นก็คือคุณเอิร์กซึ่งเป็นคู่กรณีเก่าเนาะเพราะว่าพอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยทางคุณลิลลี่ก็ได้ลำเลิกไปถึงคุณเอิร์กว่าเขาเนี่ยเคยมีคู่กรณีแล้วก็หลบลี้หนีหายไปต่างประเทศทำให้เขาลอยลำไปคือเขาพูดอะนะว่าคนเนี้ย คือโชคดีสามารถหนีรอดพ้นออกไปต่างประเทศได้แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยเขาก็จะตามเหมือนดาราปอปลาเนี่ยแหละ พอเป็นข่าวมาแบบนี้แล้วคุณเอิร์กก็ไม่ปล่อยให้คุณลิลลี่ลอยนวลก็ออกมาฉะเหมือนกันผ่านทางด้านโซเชียลนะคะออกมาแฉ ออกมาพูดในทำนองที่ว่าคุณลิลลี่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนสอเสือดอเด็กไม่ดีอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยสร้างภาพ เวลาเป็นคนดีเนี่ยคือสร้างภาพแต่ว่าเวลาที่เขาเกลี้ยกล่อมเวลาที่เขาออกมาด่าเหมือนที่เราเห็นบางคนอาจจะตกใจก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกๆยังน่ารักอยู่เลยแต่พอตอนหลังทำไมดูควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุณเอิร์กก็เลยชี้ว่าเนี่ยแหละคือตัวตนจริงๆของเขานะก็ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยคุณเอิร์กก็ก็ยังชี้เป้าอีกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณ ลิลลี่เนี่ยเขาเป็นบ้านน้อยหรือจะเรียกว่าเป็นเมียน้อยของนักการเมืองก็ว่าได้มันก็เลยเป็นที่มาของการออกมาแถลงในครั้งนี้ของคุณลิลลี่นะคะเพื่อเคลียร์ตัวเองว่าเขาไม่เคยเป็นเมียน้อยใครแล้วก็นักการเมืองท่านนั้นเนี่ยที่มีคนพยายามที่จะโยงไปว่าเป็นทักษิณชินวัตรหรือเปล่า เขาก็ออกมาปฏิเสธด้วยนะคะว่าไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูการพูดจานะคะหรือว่าการแก้ต่างให้กับตัวเองของคุณลิลลี่ ลิลลี่เหงียนเผยอดีตแฟนเป็นประธานสภา ไม่ใช่ทักษิณชินวัตร ลั่นว่าไม่เคยเป็นเมียน้อยใครเตรียมที่จะฟ้องหมิ่นเอิร์ก เลเดอร์อีกคดีหนึ่งก็คือฟ้องเพิ่ม แล้วสิ่งที่เราตกใจก็คือเขาบอกว่าประธานสภาเนี่ยคือประมุขของประเทศไทยด้วยนะแต่ว่าอันนี้คงจะ ยกผลประโยชน์ให้แหละเพราะว่าเขาเป็นคนเชื้อสายอ่าสปปแล้วก็เวียดนามด้วยเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจถึงคำว่าประมุขของของประเทศไทย ลิลลี่เหงียนแจงแล้ว สามีเขาใช้คำว่าผอพึ่งเลยนะผอพึ่งคนที่สามนั้นไม่ใช่ทักษิณชินวัตรแต่เป็นอดีตประธานสภาโอ้โหนี่อยากรู้มากเลยว่าเป็นใคร เข้าใจความหมายของคำว่าประมุขของประเทศผิด ต้องกราบขออภัย ยืนยันเลยว่าตัวเองนั้นไม่เคยเป็นเมียน้อยใคร ไม่เคยติดยาหลังจากที่ชายหนุ่มที่ชื่อเอิร์กนะคะ เลเดอเลอร์ซึ่งเป็นคู่กรณีกันมาอย่างช้านาน ได้ชี้เป้าว่ามีนางงามทักมาแฉ เวลาไม่พอใจใครก็จะเอาปอปลาขึ้นมาขู่ มีการแช่งว่าใครผู้ใส่ร้ายก็ขอให้ย้อนเข้าตัว โดยเตรียมที่จะดำเนินคดีคุณเอิร์กเนี่ยทุกข้อกล่าวหาเลย แจ้งความหมิ่นประมาทเพิ่มขอให้อโหสิกรรมให้กลับประเทศไทยมาเพื่อที่จะรับโทษด้วย เพราะตอนนี้ก็มีข่าวว่าคุณเอิร์กเนี่ยเขาไปเสวยสุขอยู่ที่ต่างประเทศก็คือหอบเงินหอบทองออกไป อันนี้ไม่จำได้ว่ามีเคยอ่านทางด้านทวิตเนาะคือเหมือนกับว่าทางคุณเอิร์กเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีนะ แต่ว่าเขาไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ ดังนั้นอย่ามาบอกว่าเขาหนี เขาไม่ได้หนี เขาไปด้วยความสมัครใจก็คือไปทำธุรกิจแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่ต่างประเทศ อันนี้เขาแก้ตัวแบบนี้ ทำเอาฮือฮากันไปทั่วโซเชียลแถมมีการโยงไปไกลถึงว่านักการเมืองท่านนั้นก็คือทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี อาจจะเป็นอดีตสามีคนที่สามของสาวลิลลี่เหงียนที่เจ้าตัวได้พูดถึงในรายการแฉว่าเป็นนักการเมืองระดับประมุขของประเทศเลยทีเดียว ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะลิลลี่เหงียนได้นัดสื่อพร้อมที่จะเปิดใจ ยืนกรานไม่ได้มีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย ต้องขอกราบอภัยทักษิณแล้วก็ครอบครัวชินวัตรที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนจากการที่มีคนไปโยงหรือว่าเข้าใจความหมายของคำว่าประมุขของประเทศไทยนั้นผิด เพราะว่าอดีตแฟนหรือว่าอดีตสามีคนที่สามนั้นเป็นประธานสภา ใครว่าประธานสภาจริงๆนะ ส่วนเรื่องของคุณเอิร์กเลเดเลอร์นะคะที่ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่ามีนางงามจากเวทีดังได้ทักมาแฉให้ฟังว่าตัวเองหรือว่าคุณลิลลี่นั้นเป็นเมียน้อยแถมติดยาด้วย เวลาไม่พอใจใครก็จะเอาปอปาเนี่ยออกมาขู่เขา ขอบอกเลยว่าไม่ได้เป็นความจริงและขอสาปแช่ง ใครพูดจาให้ร้ายลิลลี่ก็ขอให้ย้อนกลับเข้าไปในตัวเอง วันนี้ได้เดินทางมาที่สื่อนะคะก็คือไทยรัฐเนี่ยแหละ พร้อมกับคุณอี้แทนคุณจิตอิสระที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายแล้วก็ทางทนายวันนพนะคะอนุมาตฉิมพลีทนายทีมผู้เสียหายและทนายชนินทรสัจจา เพื่อยืนยันที่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดในทุกคดีที่เคยทำเอาไว้และประกาศที่จะฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งคดีก็คือการหมิ่นประมาท ลิลลี่ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่า ก่อนอื่นลี่ก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าลี่เข้าใจผิด แต่ความเข้าใจของลี่คำว่าประมุขของประเทศไทยคือลี่ต้องขอชี้แจงว่า อดีตแฟนคนที่สามท่านเป็นนักการเมืองที่ สามารถจะพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่าลี่คบกับท่าน ท่านไม่เคยมีภรรยาท่านเป็นอดีตประธานสภา และตอนที่ลี่อยู่กับท่านลี่ก็เคยได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภาก็เหมือนกับตำแหน่งประมุขของประเทศไทย ลี่อาจจะไม่เข้าใจความหมายมากนักลี่ต้องขอโทษจริงๆค่ะ ส่วนที่โดนนายเอิร์กกล่าวหาว่าลี่นั้นเป็นเมียน้อยณวันนี้ลี่ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนกล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ซึ่งลี่ก็ได้ขออนุญาตป๊าป๊าแล้วว่า ขออนุญาตแฟนเก่าแล้วท่านก็อนุญาต จริงๆสามารถที่จะพูดชื่อท่านเลยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าลี่ก็เคารพป๊าป๋าแล้วก็เคารพครอบครัวใหญ่ของป๊าอยู่ด้วยอีกทั้งท่านก็ยังมีความเมตตาให้กับลี่อยู่เนื่องจากว่าเราเลิกกันมานานแล้วนานกว่าสิบกว่าปีแล้วลี่ก็ไม่อยากที่จะให้ท่านต้องมาลำบากใจเกี่ยวกับเรื่องของลี่อีก แต่ลี่ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนหลายๆคนก็คงจะทราบดีว่าท่านคือใครแต่ลี่ขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อนะคะ ลี่ขอย้ำชัดเจนตรงนี้เลยนะคะว่าก่อนที่ท่านจะมาเจอลี่และลี่จะไปเจอท่านลี่ได้เลิกกับแฟนแล้วและก็มาเจอท่านแล้วท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วเราทั้งคู่ไม่มีพันธะไม่มีใครเราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีการผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นเราคบกันอย่างเปิดเผยอย่างภาคภูมิใจ และได้อยู่ด้วยกันนานหลายปีที่สำคัญก็คือหนูไม่เคยไปเป็นบ้านน้อยหรือว่าเมียน้อยของใครเพราะลี่เคยพูดมาแล้วว่าลี่มีปมตอนเป็นเด็กก็คือพ่อกับแม่แยกทางกันคุณพ่อเอาคนใช้มาทำภรรยาแล้วก็มีแม่เลี้ยงที่ใจร้ายมาก อีกทั้งแม่เลี้ยงก็ยังทำให้แม่ของลี่เสียใจมากและลี่ก็ไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นด้วยนี่มันคือปมที่อยู่ในใจแล้วก็เป็นกฎเหล็กของลี่เลยว่าลี่จะไม่มีทางทำตัว ที่เป็นเมียน้อยของใคร ลี่ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆลี่ไม่มีเจตนาจริงๆลี่ไม่ได้รู้จักท่านทักษิณโดยเป็นการส่วนตัวเลยนะแต่ลี่เคยเห็นข่าวของท่านแต่ก็ไม่เคยเจอท่านแล้วก็ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวด้วย ลี่ต้องขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณด้วยถ้าลี่ทำให้เดือดร้อนลี่เข้าใจความหมายผิดไป ส่วน คุณอี้ก็ได้พูดว่า คือคำว่าประมุขประเทศที่เขาใช้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าคนสปป.หรือว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมองว่าคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุด ของประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าประมุข ทีนี้คุณลี่เนี่ยเขาเคยได้ยินคำว่าประมุขคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ แต่คำว่าฝ่ายนิติบัญญัติก็อาจจะยาวไปแล้วก็ยากไปก็เลยจำคำว่าประมุข ที่มีหน้าที่ในการบริหารซึ่งก็จะมีอยู่สามฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ ฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งประมุขที่คุณลี่หมายถึงก็คือฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องโยงไปถึงคุณทักษิณ และในกรณีที่คุณทักษิณก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศมายาวนานหลายปีในช่วงไทม์ไลน์ดังกล่าว ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสมาเจอกันส่วนในประเด็นที่เอิร์กได้ออกมาแฉว่ามีนางงามมาให้ข้อมูลว่าลิลลี่นั้นมักจะใช้ปอปลาของเล่นหลังจากที่ได้เอาไปขู่คนอื่นก่อนหน้านี้มาแล้วลิลลี่ได้โต้กลับว่าอุ้ยน่ากลัวมากเลยคือที่บ้านเนี่ยมีปอปลา หลายกระบอกมากจริงๆหนูจะเอาไปยอยักษ์เขาเลยนะ แต่เป็นปอปลาของลูกชายนะคะของลูกชายเนี่ยมีเยอะจริงๆอันนี้ยอมรับเป็นปอปลาของลูกชายเป็นของเด็กเล่นหนูไม่เคยทำกริยาแบบนั้นนะคะนี่ต้องบอกว่าพี่เอิร์กเนี่ยจะใส่ร้ายหนูยังไงก็ได้ หนูยอมได้ จะว่าหนูเป็นเมียน้อยจะติดยาเนี่ยได้หมดเลยหนูยอมรับได้ เพราะว่ามันคือนิสัยของพี่อยู่แล้วแต่หนูเนี่ยไม่อยากให้เขามาแตะต้องผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตสามีหนึ่งคนอดีตแฟนสามคน หนูก็ยังพูดตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่าพวกเขาคือผู้มีพระคุณของหนูและทำให้ลี่เติบโตมาได้อย่างสวยงาม และการที่หนูเคยคบกับอดีตประธานรัฐสภากับป้าเนี่ยเราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะและทุกๆคน และเหตุผลที่หนูเลิกกับป้าก็เพราะว่าหนูทำตามกฎของป้าไม่ได้ เลิกกันเพราะเงินเพราะว่าหนูใช้จ่ายเงินก่อนที่จะมาคบกับป้าเรามีอดีตสามีอยู่แล้ว อดีตสามีเราก็เลี้ยงดูเราด้วยเงินพอมามีป้าป้าเป็นผู้ชายคนเดียวที่ให้เงินอุปถัมภ์น้อยที่สุด เพราะว่าป้าพยายามที่จะสอนให้เราทำงานสอนให้เราเรียนรู้ชีวิตของโลก แต่ลี่เองไม่สามารถทำตามข้อตกลงของป้าได้ก็เลยเลิกกันไปค่ะ ยืนยันเลยว่าไม่ได้ติดยาแต่ก็เคยอยู่ในสายควันอยู่ในสายสีเขียวกับอดีตสามีแต่ก็เลิกไปนานแล้ว อุ๊ย หนูขอพูดความจริงตรงนี้เลยนะคะ หนูไม่เคยเล่นสารเสพติดอย่างอื่นเลย หนูเคยแต่ดูดกอไก่ชอช้างกับอดีตสามีค่ะ ตอนนี้ก็เลิกไปนานแล้วค่ะ เพราะว่าตอนที่อยู่กับสามีรักสามี เพราะว่า กอไก่ชอช้างมันก็มีฟีลของการรักค่ะ ก็คือหลักฐานที่เขาโชว์เงินในคอนโดลี่ นั่นก็คือเงินที่เขาไปเอามาจากลี่นะคะ พี่เอิร์กเนี่ยมาเอาเงินจากลี่ หนูไม่ได้เงินจากพี่เอิร์กเลยสักบาทนะคะ มันมีแค่ช่วงที่ เขายืมเงิน แล้วก็เอามาคืนเพื่อให้หนูนั้นตายใจนะคะ คือเรื่องแบบนี้เนี่ยหนูไม่อยากจะพูดคนเดียวดีกว่า ให้พี่เขาพูด เพราะพี่เขารู้ทุกอย่างเลย อันนี้เป็นคุณอี้แทนคุณพูดนะคะ บอกว่า เรื่องของเรื่องก็คือคุณเอิร์กเป็นผู้ต้องการแล้วก็เป็นจำเลยในศาลคดีฉ้อโกงประชาชน ด้วยการหลอกให้ลงทุน ลิลลี่เนี่ยโดนไป ห้าสิบ ล้าน เงินสดประมาณ สามสิบหกจุดแปด ล้าน ไปไถ่คอนโดที่เคยทำสัญญากู้ยืม และไปหลอกนักลงทุนคนอื่นๆอีก ที่ผมไปช่วยเนี่ยรวมๆ ห้าร้อย กว่าล้านนะ และก็ได้หลบหนีไปต่างประเทศ เขาไปมาหลายประเทศเลย ประเทศเพื่อนบ้านเราไปดูไบไปยุโรป และผมก็ไปประสานงานกับตำรวจสากล ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และได้หมายจับมาแล้วเป็นหมายแดง เจอที่ไหนจับที่นั่น เพราะมีคนให้ข้อมูลมาตลอด ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้เลยนะ แต่มันไม่ง่าย เพราะมันต้องไปติดตาม ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าเขาอยู่ประเทศไหน แต่ขอยังไม่บอก และรู้ที่อยู่เหลือเพียงแค่ประสานให้ตำรวจทางนั้นดู ถ้ามีสนธิสัญญาในการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ตำรวจก็จะจับตัวแล้วก็จะส่งกลับมา จริงๆก็อยากจะให้กลับมาสู้คดีนะ ผู้ถูกกล่าวหา หรือว่าจำเลยก็พูดอย่างนี้ทุกอย่างอะตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้ทำก็กลับมาสู้ครับ อยากให้ศาลเป็นคนตัดสิน ศาลก็จะพิจารณาไปตามกระบวน พิจารณาฝ่ายไหนเป็นอย่างไร เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้อยู่นะ เงินที่แต่ละฝ่ายเสียหายมันมีหลักฐานจริงๆ จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแล้วก็ชัดเจน จนได้ออกหมายจับออกมาเรียบร้อย ก็จะดำเนินทุกคดีแหละ ยิ่งพูดมายิ่งขุดคุยในการใส่ความเรียกว่าหมิ่นประมาทในการโฆษณา ไม่ว่าจริงหรือว่าไม่ว่าเท็จ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใส่ความ และในกรณีนี้เท็จเป็นส่วนใหญ่ยังไงก็ผิดอยู่แล้ว จะดำเนินทุกคดีที่เอิร์กได้กระทำต่อลิลลี่ และทุกคนที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดเลยว่าเขาทำมากี่กรรม กี่วาระ กี่โอกาส อย่าคิดว่าตัวเองนั้นอยู่ต่างประเทศแล้วจะจับไม่ได้นะครับ ผมจะเป็นคนหาวิธีในการจับตัวเอิร์กกลับมาให้ได้ เป็นคดีหมิ่นประมาทก็ต้องบอกว่าลี่เนี่ยรักลูกของลี่มากนะ ถ้าลี่ไม่มีลูก บอกว่าลี่เป็นเมียน้อยลี่ก็ยังทำใจได้ แต่นี่ลี่อ่ะมีลูกแล้วลูกลี่เขาก็เป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กที่มีความรู้ ถ้าเขาไปโรงเรียนเวลาไปข้างนอกแล้วมีเพื่อนมาบอกว่า มุงเนี่ยเป็นลูกเมียน้อย แล้วลูกหนูจะทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเนี่ยรักลูกของหนูมากเลยนะ และลี่ก็ยังเคารพรักทั้งสี่คน เพราะฉะนั้นหนูจะไม่ให้ใครหน้าไหนมาแตะต้องลูกหนูและแตะต้องคนรักทั้งสี่คน เพราะฉะนั้นลี่ก็จะฟ้องหมิ่นประมาทคุณเอิร์กอีกข้อหาหนึ่งด้วย ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในชั้นพิจารณาของศาลหมดแล้วก่อนเราจะไปกล่าวหาเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นตำรวจ ชั้นอัยการก่อน ว่ามีน้ำหนักไหม แล้วทุกการกระทำของพวกเราที่สื่อสารออกมาก็ต้องรับผิดชอบตัวเราเองด้วย ถ้าเราไปกลั่นแกล้งเราก็ต้องรับด้วย เพราะฉะนั้นยืนยันว่าทุกข้อกล่าวหาเรามีพยานหลักฐานชัดเจนแน่นหนามาก พอที่จะดำเนินคดี แล้วความเสียหายแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายหลายบท เช่น การฉ้อโกงประชาชน พรกกู้ยืมเงิน มีหลายคนเดือดร้อนหนักมาก บางคนเครียด บางคนคิดสั้น เพราะความน่าเชื่อถือที่เขาสร้างขึ้นมา บางคนโดนให้ความหวังว่าจะเอาลูกเข้าวงการ การที่เขาอยู่ต่างประเทศทำให้เขาถูกดำเนินคดีได้ยากมากขึ้น แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้เราก็มีสนธิสัญญากับหลายประเทศมากเลย เมื่อไหร่ที่เขาขยับที่เขาโพสต์ เราก็จะยิ่งตามได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นโพสต์บ่อยๆ คุกจะรอคุยกับคุณเองเร็วๆนี้ ก็ถูกแล้วครับ ประเทศไทยเป็นบ้านเขา ก็กลับบ้านดีกว่า อย่าหนีต่อไปเลย คุณต้องหนีตลอดชีวิต ไม่มีทางหนีรอดหรอก ผมรับรองอย่างคดีหมิ่นประมาทเดี๋ยวเราก็แจ้งความไว้ แจ้งเพิ่มไปเรื่อยๆ อายุความมันก็จะต่อไปเรื่อยๆ คือหนูดีใจนะที่ครั้งนี้มาเป็นกระแสอีกรอบนึง เพราะหนูกับผู้เสียหายเนี่ยเรายังคุยกันเรื่อยมา หนูก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเสียง ที่ออกมาพูดความจริงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับผู้เสียหายทุกคนเลย มีพี่คนนึงเสียเงินกับพี่เอิร์กหลายล้านมาก ตอนนี้พี่เขาเป็นซึมเศร้า ยัง move on ไม่ได้เลยสองปี มันแย่นะ อย่างหนูเนี่ยต้องผ่านความทุกข์ทรมาน ผ่านการกินยา เป็นกรรม เกือบที่จะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว หนูต้องปลอบตัวเอง ร้องไห้ตลอดเวลาหลายเดือนเลย คือมันแย่มากเลยนะคะ หนูก็รู้สึกว่าเขาน่าจะสำนึกนะ แต่พอมาวันนี้เนี่ยคือไม่มีความสำนึกจริงๆเลย ผู้เสียหายคนอื่นๆเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของทางทนายนะ เราพยายามที่จะอัปเดตตลอด แต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังสืบเสาะ ซึ่งทราบแล้วว่าอยู่ที่ไหนจากร่องรอยที่เขาปรากฏตัว ก็คงต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็น้ำใจของลิลลี่ ที่ช่วยไปถึงผู้เสียหายคนอื่นด้วย เพราะทุกคดีที่ผมมาช่วยส่วนใหญ่จะเป็นการปิดทองหลังพระ เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหานั้นรู้ตัว แต่ตอนนี้ก็ปรากฏชัดแล้วแหละ พอลิลลี่กลับมามีกระแสที่ช่วยได้ ก็มีผู้เสียหายจำนวนมากรวมแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว โทษเนี่ยหนักนะครับ หลายกรรมแล้วก็เรียงกรรมกันไป ครั้งนี้ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยปี แต่สุดท้ายก็อาจจะติดเพียงแค่ ยี่สิบ ปีก็ได้ แต่ว่าถ้ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่าให้กลับมาสู้คดี เราเป็นปัญญาชน เราไม่ใช่ความรุนแรง เราอยากวิงวอน ถ้าเกิดว่าคุณฟังอยู่ นำเงินส่วนที่เหลือมาคืน แล้วผมก็จะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายให้ ถ้าคืนคนไหนได้ตามศักยภาพ ก็ให้ทำสัญญาว่าจะผ่อนคืน คดีพวกนี้พอถึงที่สุดแล้วมันก็อาจจะไกล่เกลี่ยกันได้นะ ถ้าเขายอม หัวใจสำคัญของเรื่องก็คือ เราอยากได้เงินคืน คุณเอิร์กคุณต้องหยุดพฤติกรรมคุกคามทั้งคุณลิลลี่แล้วก็คนอื่น บิดเบือนใส่ร้ายความเท็จ แล้วก็หมิ่นประมาทต่างๆ หยุดนะครับ แล้วกลับมาคุยกัน ติดต่อมาที่เพจของผม ผู้เสียหาย สี่สิบห้าสิบ คนเขาอยากได้เงินของเขาคืน อันนี้เฉพาะคนที่ติดต่อนะครับ ยังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่ได้ประสาน อันนี้เป็นหมายจับคุณเอิร์ก ที่ออกโดยศาล และผมก็ประสานงานกับตำรวจสากลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ทราบรายละเอียดต่างๆแล้ว อย่าหนีเลยครับ ถ้าหนีคุณต้องหนีไปตลอดชีวิต ความทุกข์ทรมานที่มันมาจากการหนีมันก็จะหลอกหลอนคุณไปชั่วชีวิต ยังไงคุณก็หนีไม่มีทางพ้น หนีกฎหมายได้ แต่คุณไม่มีทางหนีกฎแห่งกรรมได้ มันจะเป็นบาปกรรมไปตลอดชีวิตของคุณเลย ลี่เนี่ยอยากเจอนางแบบนางงามคนนั้นจริงๆเลย ด้วยบุญกุศลอันใดก็ตามที่ลี่ได้กระทำมาทุกชาติทุกภพ ขอให้มารวมกันเป็นหนึ่งมาสถิตที่จิตวิญญาณของลี่ หากวันนี้ข้าพเจ้าพูดสิ่งใดไม่ได้เป็นความจริง ใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเจ็ดวันสิบวันหนึ่งเดือนนับตั้งแต่นี้ แต่ถ้าหากข้าพเจ้าพูดจริง ขอให้คนที่ใส่ร้ายได้รับผลการกระทำของตนด้วยอำนาจกรรม ที่เขาคนนั้นเป็นคนก่อขึ้น สาธุค่ะ หนูเนี่ยมี work permit นะคะ ใบอนุญาตทำงาน หนูเปิดบริษัทค่ะ อดีตสามีของหนูก็มีบริษัทนะคะ หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก หนูจะเป็นคนต่างด้าวไปได้ยังไง และที่สำคัญลูกชายหนูเกิดอยู่ในประเทศไทยนะคะ เกิดที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังขอบัตรประชาชน ก็น่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปี ทำตามกระบวนการเลยค่ะ พูดตามหลักความจริงแล้ว ถ้าป๊าป๊าเป็นคนไม่ดีเนี่ย ป่านนี้หนูก็คงจะได้บัตรประชาชนไปนานแล้ว อยากให้พี่เอิร์กกลับมา วันนี้เราเห็นชัดแล้วว่าพี่เอิร์กเนี่ยเป็นคนหลอกลวงคนอื่น แล้วก็ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี วันนี้เรายังสามารถยกโทษให้กันได้นะ เราพูดจริงๆเลยสิ่งใดที่ไม่ใช่เงินของลี่ ถ้ามันเป็นเงินของพี่ ลี่ก็เคยบอกแล้วว่าลี่เข้าใจ ถือว่าเราชดใช้กรรม แต่ถ้าพี่ยังไม่สำนึก กรรมนั้นมันก็จะสำฤทธิ์ผล แล้วลี่ก็ไม่เคยสาบาน ไม่เคยสาปแช่งใครแบบนี้เลยนะ ถ้าลี่บริสุทธิ์ คำสาปแช่งมันก็จะย้อนกลับไปหาคุณ ลี่เนี่ยเชื่อในวาจาของลี่ ลี่ขออะไรลี่ได้แบบนั้นเลยนะ ไม่มีเลยที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่เอิร์กตื่นเถอะ พี่เนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะ จริงๆเนื้อเดิมพี่ก็เป็นคนบริสุทธิ์ แต่พี่เนี่ยหาทางออกไม่เจอ วันนี้ตื่นเถอะ เพื่อชีวิตของพี่เองกลับมาชดใช้กลับมายอมรับผิด แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะ ลี่ยังเป็นกำลังใจให้ ไม่โกรธไม่เกลียด แล้วก็ขออโหสิกรรมให้ และอยากให้พี่อโหสิกรรมให้กับลี่ด้วย ถือว่าเราขาดกัน อย่าได้มาเจอกันอีกทุกชาติไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีเพจปลอมเนี่ยเยอะมากเลย ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ลี่ขอชี้แจงไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าลี่ไม่เคยรับงานเว็บพนันใดๆเลย ใครที่จะมาเอาชื่อเอารูปของลี่ไปแอบอ้าง ลี่จะแจ้งความดำเนินทุกคดี ลี่บอกไว้เลยนะว่าลี่เนี่ยไม่ใช่สายดำ สายเทาลี่ก็ไม่เอา ลี่ก็ไม่มีวันจะไปข้องเกี่ยว จบไปแล้วนะคะ นี่ก็คือการแถลงข่าวเนาะของคุณลิลลี่ แล้วก็ทีมทนาย แล้วก็ทีมของคุณอี้แทนคุณ โอ้นี้ต้องบอกเลยนะมันเป็นมหากาพย์ที่ยาวนานหลายปี แล้วก็ท่าทางจะไม่จบกันง่ายๆเนาะ เพราะว่าฝั่งโน้นเขาก็บอกว่าคุณลิลลี่โกหก เอาอันนี้เราก็ไม่ทราบ เราก็ไม่ได้เข้าข้างใครอะเนาะ แต่ว่าก็ผิดถูกก็ว่าไปที่หลักฐานก็แล้วกัน แต่ว่าณวันนี้เรื่องราวนะมันถูกโยงไปที่คุณทักษิณได้ยังไงก็ไม่ทราบนะ เพราะว่ามี่ก็ได้เห็นข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงได้มีข่าวนี้ออกมา แต่ก็ต้องบอกนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของทักษิณ แล้วก็บรรดาผู้หญิงที่เป็นพวกดาราในวงการบันเทิงเราต้องยอมรับนะว่ามีหลายคน แต่ว่าเราก็ไม่อยากไปลำเลิกอีก มันมีรูปด้วยนะ มี่ก็เคยเห็นนะคะ รูปที่เขาว่อนไปทั่วโซเชียลเนี่ย ก็มีหลายคนอยู่ที่ไปพบปะกัน ก็ยอมรับนะว่ามันก็ใช่นะ เป็นดาราท่านนั้นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงนะเพื่อนๆที่เคยเห็นภาพนี้ หรือว่าเคยทราบข่าวนี้เนี่ย สามารถที่จะมาคอมเมนต์ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ